ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 เมษายน 2554 เวลา 8:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังท่าราชวรดิฐทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 เมษายน 2554 ซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนษา 60 ปีการนี้ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่เพื่อนำไปมอบให้ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาการเกษตรชุมชนของมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่บ้านวังฉลาดหมู่ที่ 7 ตำบลนางลืออำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทและทรงปล่อยกระบือหนึ่งคู่เพื่อนำไปมอบให้ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาการเกษตรชุมชนของมูลนิธิ Miracle of Life ที่บ้านหัวบ่ออำเภอทวัดบุรีตำบลหนองไผ่จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกันนี้ประทานพระวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้าถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติจากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิดซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสำหรับบำเพ็ญพระกุศลประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาโพงปลากาดำปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลากระแหปลากรายและปลาบึกรวมทั้งสิ้น 490,000 ตัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประสูติเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2494 ทรงมีพระโอรสพระธิดา 3 พระองค์โดยทรงเลี้ยงดูพระโอรสและพระธิดาอย่างใกล้ชิดทำให้ทรงเข้าใจปัญหาของเด็กและเยาวชนก่อให้เกิดโครงการตามพระดำริต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไทยอาทิมูลนิธิคุณพุ่มทรงก่อตั้งเพื่อช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคออทิสติกได้ให้ศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองทางประสาทเพื่อให้เป็นคนปกติเหมือนคนทั่วไปโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือโครงการ To be Number One ทรงจัดตั้งเพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งทรงก่อตั้งมูลนิธิ Miracle of Life เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชนตามความถนัดและความเหมาะสมตลอดจนดำเนินกิจกรรมเพื่อประโยชน์แก่สาธารณชนทั้งในด้านการเกษตรด้านศาสนาและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทั่วประเทศ เวลา 13:38 น.เสด็จไปยังพุทธมณฑลอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมทรงเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 และเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะของมูลนิธิ Miracle of Life มีเยาวชนอายุระหว่าง 11 ปีถึง 14 ปีร่วมพิธีบรรพชาจำนวน 984 คน การบรรพชาครั้งนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์กรรมการเถระสมาคมเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์พระธรรมปริยัติเวทีเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมจัดพระวิทยากรมาให้การอบรมสามเณรณพุทธมณฑลระหว่างวันที่ 5 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2554 นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเยาวชนและประชาชนอีกด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าวันนี้เวลา 14:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ นายสมพงษ์วรรณพินโยประธานกรรมการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทนางสาวจารุพรกำธรนพคุณผู้ดูแลการผลิตรายการบริษัทและนายเมธานีบูรณสิริผู้แทนนักแสดงเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานดาราไทยหัวใจรียูสโครงการที่ 2 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายสุกรีเกียรไกรผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัดและกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเฮเฟเล่ไทยแลนด์คัพครั้งที่ 1 นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันเพื่อสมทบทุนกองยากองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาสสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทย องคมนตรีรับมอบเงินบริจาคเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้เวลา 11 นาฬิกาศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการกลางมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีออกรับนางเยาวลักษณ์กุลเนตรและคณะรับมอบเงินบริจาคจำนวน 15 ล้านบาทเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยและประชาชนโดยทั่วไปให้แก่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีณทำเนียบองคมนตรีพระราชอุทยานสราญรมย์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ นายขวัญแก้ววัชโรไทยนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมพร้อมด้วยกรรมการบริหารกรรมการฝ่ายและเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์รับมอบเงินจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน11รายเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า7ล้านบาทซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิและเจตจำนงของผู้โดยเสด็จพระราชกุศลต่อไป ศิลปินนักร้องเกาหลีและอดีตนักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทันทีที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาณศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชคณะบุคคลทั้งจากองค์กรภาครัฐและเอกชนรวมทั้งคณะครูอาจารย์และประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้พันพุ่มและสิ่งของกันอย่างเนืองแน่นอาทิพลโทสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนำคณะข้าราชการลูกจ้างพร้อมด้วยมวลชนกอรมน พลเรือตรีณอารินิตผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือพร้อมคณะข้าราชการในสังกัดนอกจากนี้ยังมีนายแอนดี้โคลอดีตนักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อระดมทุนการกุศลสนับสนุนโครงการยูไนเต็ดเพื่อยูนิเซฟและมูลนิธิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อส่งเสริมพัฒนาและช่วยเหลือเด็กทั่วโลกตลอดจนศิลปินเกาหลีวง JR ที่เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรก่อนจะแสดงคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ ขณะที่บนชั้น 2 ของตึกสยามินโรงพยาบาลศิริราชคณะต่างๆพร้อมประชาชนผู้จงรักภักดีต่างทยอยกันเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วรวมทั้งได้ถวายแจกันดอกไม้เพื่อเป็นกำลังพระทัยด้วย